ก็สวัสดีนะครับเพื่อนๆของช่องท่องเที่ยวทั่วไทยพาเที่ยวจุดที่ผมยืนอยู่นี้ก็คือหาดเจ้าหลาวนะครับ เดี๋ยวผมจะพาลงไปชมบรรยากาศ ของหาดเจ้าหลาว ผมก็ ไม่เคยเห็นเคยผ่านหรือเคยได้ยินชื่อหาดเจ้าหลาวหาดคุ้งกระเบนของจันทบุรีครับ มันเป็น ปลาอะไรพี่ ปลาทะเลเหรอ นึกว่าปลาฉลาม <laughs> ทะเลอยู่กับทะเลเนาะ อันนี้เดี๋ยวผมจะพา ดู ครับว่าเป็นยังไง เดี๋ยวผมจะไปดู พาไปดูครับน้ำทะเลช่วงของหาดเจ้าหลาว หาดเจ้าหลาวหาดเจ้าหลาว ก็โอ้โหเขามี รถ ขับรถเนี่ยนะขับรถขายของตามชายหาดอย่างนี้เลย นะฮะ เนี่ย เป็นหาดใหญ่หาดยาวหาดกว้างพอสมควรทางนู้นมีแต่เอกชนเอกชนเอกชน ลงไม่ได้ครับเขาบอกว่ามันเป็นเอกชนเอกชนอันนี้เป็นสาธารณะอยู่จุดหนึ่ง ถ้าจะให้ดูน้ำทะเลตรงนี้ใสแล้วครับไม่ขุ่นเหมือน ตรงแหลมสิงห์ละ น้ำทะเล เล่นได้ครับตรงนี้ตั้งแต่หาดเจ้าหลาวไปถึงว่า น้ำทะเลไม่ขุ่นแล้ว ต่างแล้วครับ เพราะว่าน้ำทะเลนี้ไหลเข้าชายฝั่งทางด้านเหนือครับ ทาง อ่าวแหลมสิงห์น้ำทะเลไหลเข้าฝั่งทางด้านทิศตะวันตกครับ น้ำจึงออกไปทางดำเลน ตะกอนอันนี้น้ำใสแล้วฮะน้ำเล่นได้ครับ น้ำเล่นได้น้ำเล่นได้ น้ำไม่ขุ่น เด็กก็มาเล่นน้ำเยอะเป็นชายหาดที่ลาบลงกว้างพอมัน อันนี้ขนาดน้ำกำลังจะขึ้นครับ เพราะว่าช่วงเย็นนี้น้ำขึ้นแน่นอน ถ้าน้ำลงก็คงจะชายหาดลงไปได้ลึกกว่านี้ครับ อันนี้ก็คือหาดเจ้าหลาวครับตั้งแต่สะพานโน้นมา พอเห็นเด็กเล่น น้ำอะไรกันอยู่ตรงโน้น นี่ก็เป็นส่วนของ เขาบอกว่าสาธารณะก็มีคนมาทำห่วงยาง อันนี้ก็คงห้ามไม่ได้ยาวไปโน้นคุ้งวิมานเขาบอกว่า หาดเจ้าหลาวไปทั้งหมดนี้ถามรปภ.คนก่อนหน้าผมว่าจะเข้าไปเป็นที่เอกชนหรือผมก็เลยไม่เข้า มอไซค์ขี่ขายของได้เต็มชายหาดเลยครับ ไม่ได้สนใจว่าชายหาดเป็นยังไง มีคนกำลังเดินมา อันนี้เป็นหาดเจ้าหลาวครับใครที่ไม่เคยเห็นก็ดูครับ หาดเจ้าหลาวเป็นอย่างนี้น้ำไม่ดำเหมือนทางเขาสมิงแล้วนะครับทางแหลงอำเภอแหลมสิงห์แล้ว แหลมสิงห์ทางโน้นน้ำตกตะกอนน้ำดำครับไม่น่าเล่นอันนี้น้ำใสแล้วครับ เพราะเป็นน้ำที่ไหลต้านเข้าทางด้านทิศเหนือน้ำทะเล ก็น้ำไม่สกปรกขยะก็ไม่น่าไม่เยอะไม่มี เหมือนทางโน้น ผมเข้าใจว่าอ่าวคุ้งวิมานที่ผมจะไปทางข้างหน้าก็น่าจะน้ำใสเหมือนกันประมาณนั้น เดี๋ยวก็ ฝากดูครับเพื่อนๆที่มาเที่ยวก็ฝาก ติดตามช่องท่องเที่ยวทั่วไทยไว้ด้วยนะครับ อันนี้ก็ในส่วนของ หาดเจ้าหลาวครับเป็นเส้นทางกลับกทม.ครับผมจะเก็บหาดอ่าวคุ้งกระเบน กับ คุ้งวิมานกับเนินนางพญาอีก3จุดก็น่าจะค่ำพอดีครับก็ จะบึ่งเข้ากรุงเทพเลยถ้ามันค่ำ ก็น่าจะเป็นประมาณนั้น อันนี้รีวิวให้ดูครับไหนได้มาแล้วครั้งหนึ่งในชีวิตผมได้เหยียบแล้วครับ หาดเจ้าหลาวครับไม่ได้สนใจอ่ะ ผมก็เห็นแล้วครับ อันนี้ต้านแสงหน่อยหนึ่งก็ ขอชักภาพ คนเล่นน้ำมาเพื่อนผมไม่ได้พักอยู่แถวนี้ผมก็เลยไม่ได้เล่นน้ำครับ ประมาณนี้ก็หอมปากหอมคอครับ นี่ก็คือหาดเจ้าหลาว